สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ เย็นวันนี้ลุงจะมาชวนทุกคนนับถอยหลังไปด้วยกัน คนรอคิวบินตอนนี้เหลือประมาณแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเท่านั้นใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะว่าจะให้มันหมดภายในเดือนกันยายนนี้ได้ไหม แม้ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่จะประกาศคิวบินของวันที่ สามสิบ กันยายนออกมาแล้วก็ตาม ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่รอคิวบินไปทำงานที่อิสราเอล คนที่รอคิวบินในความหมายของลุงก็คือคนที่ผ่านการสัมภาษณ์แล้ว แล้วก็ผ่านการตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือตัวเลขที่คำนวณออกมาให้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพราะวันนี้ทางเพจ ที ซี Thailand ก็ยังมีข่าวดีประกาศคิวบินมาต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้ประกาศอีก สาม เที่ยวบินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเที่ยวบินเที่ยวแรกกันก่อนนะครับ ก็เป็นเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สายการบิน Emirates เที่ยวบินที่ อี เค สามเจ็ดสาม แล้วไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสามหกเก้า จำนวน เจ็ดสิบ คนนะครับ เที่ยวบินที่สองนะครับ ก็จะเป็นเที่ยวบินของวันที่สามสิบ กันยายนนะครับ เป็นสายการบิน Emirates เที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า แล้วไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสามหกสาม เที่ยวบินนี้มีคนได้บินจำนวน หนึ่งร้อย คนนะครับ แล้วก็เที่ยวบินสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็เป็นเที่ยวบินอของวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมือนกันนะครับ เป็นสายการบิน Emirates เที่ยวบินที่ อี เค สามเจ็ดเจ็ด และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสี่สี่แปด จำนวน เจ็ดสิบ คนนะครับ รวมวันนี้มีคนได้บินทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คนด้วยกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีทั้ง สองร้อยสี่สิบ คนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ตามวันที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ ใครเข้าไม่ได้ไม่เป็นก็สอบถามเพิ่มเติมในคลิปช่อง YouTube Lungnoi ได้นะครับ มาคอมเมนต์สอบถามกันได้ คิดว่าหลายท่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ลุงก็แค่เอาข่าวสารมาประชาสัมพันธ์แจ้งสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดละกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขที่มากที่สุดนะครับ ที่ทางเที่ยวบินได้ประกาศออกมานะครับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปลบตัวเลขเมื่อวานกันนะครับ ที่ลุงได้ทำคลิปไว้นะครับ ว่าตอนนี้เหลือคิวอีกห้าร้อยเก้าสิบ คนนะครับ เรามาดูด้วยกันว่าล่าสุดตอนนี้เหลือคิวอยู่กี่คนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องคิดเลขคำนวณไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลุงขยายให้นะครับ เพื่อความชัดเจน ขยายเนาะ โอเค อ่าหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดก็คือหมายเลขของคนที่ผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านการตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาลบหมายเลขล่าสุดวันนี้ที่เจ้าหน้าที่เพิ่งประกาศในคิวบินของวันนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งนะครับทำให้นะครับตอนนี้เราได้ตัวเลขนะครับคงเหลือสำหรับคนที่รอคิวบินอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ จากเมื่อวานห้าร้อยเก้าสิบเนาะ วันนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสังเกตอะไรบางอย่างไหมเมื่อกี้ลุงบอกว่าไงเมื่อกี้ลุงบอกว่าวันนี้มีคนได้บินอยู่สองร้อย สี่สิบ คนถูกไหม อ่า แล้วทำไมเมื่อวานมันห้าร้อยเก้าสิบมันลบสองร้อยสี่สิบเนี่ย จริงๆมันต้องเหลืออีกสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยด้วยซ้ำทำไมเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิ่งที่ลุงกำลังจะบอกก็คือตัวเลขแท้จริงมันน่าจะน้อยกว่านี้ด้วยเหตุผลของเรื่องการที่ไม่มาสัมภาษณ์หรือไม่ผ่านการสัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ผ่านการตรวจโรคหรือว่าตรวจสุขภาพนะครับทำให้ตัวเลขจริงๆเนี่ยเราคำนวณเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ที่ลุงคำนวณคือประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่า มันอาจจะน้อยกว่านี้อาจจะเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยก็ได้ พอเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยเนี่ย ลุงถือว่าคิวบินของวันที่สามสิบ มันอาจจะยังไม่หมดนะ เรามาลุ้นไปด้วยกันว่ามันอาจจะยังไม่หมดถ้ามันยังจะไม่หมด พรุ่งนี้รอประกาศคิวบินได้เลยนะครับ มันก็จะหมดแล้วสำหรับคนที่รอคิวบินอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงยอพาย้อนไปดูรูปเดิมลุงนะครับที่ลุงได้ทำนายเที่ยวบินไว้นะครับว่า ลุงทำนายไว้ว่า จะมีเที่ยวบินวันอาทิตย์จันทร์ อังคารพุธนะครับซึ่งใกล้เคียงมากนะครับผิดไปแค่สามวันเท่านั้นเองก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไม่มีเที่ยวบินนะครับ ถือว่ารอบนี้ลุงหน้าแตกนิดหน่อยแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับเที่ยวบินมาถึงวันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วล่ะก็คือวันที่สามสิบกันยายนนะครับมีทั้งหมดอยู่สองเที่ยวบิน เมื่อกี้ลุงบอกไปแล้วว่าเราขอลุ้นอีกสักหนึ่งเที่ยวบินนะครับจะเป็นแปดสิบคนเก้าสิบคนหรือร้อยคนก็ได้นะครับลุงคิดว่าคนที่รอคิวบินน่าจะหมดแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีคนที่โดนข้ามคิวโผล่มาอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับก็มาลุ้นด้วยกันว่ามันจะหมดภายในเดือนกันยายนไหมลุงก็อยากให้มันหมดในเดือนกันยายนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีสมาธิในเดือนตุลาคมนะครับว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเข้ารับการตรวจสุขภาพในช่วงกลางเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะครับ พรุ่งนี้เราน่าจะได้ลุ้นคิวบินอีกสัก หนึ่งถึงสอง เที่ยวบินนะครับ แล้วก็น่าจะหมดแล้วจากนี้ก็รอกันอีกยาวนานเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันประกาศไม่ได้หากยังไม่มีการตรวจสุขภาพ เขาไปเริ่มตรวจสุขภาพในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับ ดังนั้นต้องรอคนที่จะต้องมาตรวจสุขภาพ แล้วก็มีผลการตรวจสุขภาพผ่านก่อนนะครับ และเจ้าหน้าที่ก็จะได้ดำเนินการจัดเที่ยวบินต่อไปนะครับ การประกาศในครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นการลุ้นประกาศคิวสัมภาษณ์เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งลุงคาดว่าน่าจะมาสัมภาษณ์ในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ก็อย่างที่ลุงทำกรอบสีเขียวไว้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะตรงตามที่เราวิเคราะห์ไว้ไหมนะครับโอเคก็หวังว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะครับ ทุกอย่างมันมีความคืบหน้ามีแต่สัญญาณบวกๆไปตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่การบินจริงเท่านั้นนะครับ ซึ่งการบินจริงก็จะเริ่มบินในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ หวังว่าจะไม่มีข่าวอะไรที่มาทำให้พวกเราต้องถูกชะลอการจัดส่งอีกนะนะครับ ขอให้มันมีแต่ข่าวดีๆบวกๆนะครับใครมีข้อสอบถามอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับงานอิสราเอลก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะ แต่ลุงอาจจะไม่ได้ไปพิมพ์ตอบนะครับ ลุงจะทำคลิปตอบให้แล้วกันนะครับ ลุงจะคัดคำถามที่สำคัญสำคัญมาพูดคุยนะครับ แจ้งข่าวในคลิป ก็รบกวนติดตามคลิปในช่องลุงด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปลุงมาโดยตลอดนะครับ บางครั้งก็ไม่เกี่ยวในสิ่งที่เขาสนใจเลยนะครับ แต่เขาก็พยายามเข้ามาชมเข้ามากดไลค์นะครับ เพื่อให้กำลังใจลุงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube Lungnoi ด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ